นะพี่น้องมามื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมารับชม อันนี้ก็เป็นต้นมะขามบอนไซรวมร่างเกาะหินเด้อพี่น้องเด้อนี่ อยู่นี่ก็ประมาณ15ต้นได้พี่น้องนี่ ก็เพิ่งเฮ็ดแล้วว่าหั่นนี่พี่น้องนี่ เที่ยสิเฮ็ดแล้วก็ ใช้เวลาไป ประมาณชั่วโมงกว่าได้พี่น้องนี่ นี่ อันนี้คือต้นมะขามเด้อพี่น้องเด้อต้นมะขามพี่น้องนี่ ต้นมะขามหรือต้นมะขามพี่น้องนี่ ต้นนี้ก็ต้นมะขามชุดนี้ก็ บ่ขาด3เดือน 3เดือนก็สิตกอยู่ประมาณ90กว่ามื้อมั้งพี่น้อง นี่ หรืออาจจะ3เดือนกว่าอันนี้คือเป็นข้อมูลคร่าวๆพี่น้องเด้ออันนี้ผมเพาะเมล็ดเด้อพี่น้องเด้อเป็นมะขามเพาะเมล็ดพี่น้อง ผมเอามาเพาะเมล็ดเองกับมือพี่น้องนี่ นี่ มื้อนี้ก็วันที่9เดือน11พ.ศ. 2566เดี๋ยวอีก 4-5 เดือนหรือปีหนึ่งนี่ เดี๋ยวผมสิมาแกะให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง ว่า มะขามเฮา ที่ผม รวมร่างไว้ นี่ สิติดกันบ่เด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ ถ้าติดก็คือสำเร็จพี่น้องถ้าบ่ติดก็ ต้องเรียนรู้และศึกษาใหม่พี่น้องนี่ ก็บ่เป็นหยังถือว่าได้ศึกษาและทดลองพี่น้อง คลิปมะขามรวมร่างเฮาก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ